สวัสดีครับเพื่อนๆโนอาการ์เด้นนะครับวันนี้โนอาการ์เด้นเนี่ยนะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเทคนิคนะครับวิธีที่จะเร่งให้เจ้าฟิโลเดนดรอนด่างของเราเนี่ยนะครับอ่ะแตกกิ่งเร็วด่วนจีเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องโนอาการ์เด้นนะครับวันนี้เนี่ยเพื่อตรงตรงหน้าเพื่อนๆเลยเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจะมีเจ้าต้นฟิโลเดนดรอนด่างอยู่นะครับอ่าอยู่ตรงหน้าเพื่อนๆเลยนะครับอันนี้เป็น ฟิโลเดนดรอนที่เพชรเพิ่งตัดได้อีกนะเพื่อนๆนะครับตัดกิ่งได้อีกนะครับคราวที่แล้วเนี่ยถ้าใครติดตามรับชมคลิปของเพชรไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะเห็นว่าประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยเพชรเพิ่งตัดไปเองนะนะครับอ่าแล้วเนี่ยหนึ่งเดือนให้หลังเพื่อนๆเห็นไหมนะครับคราวที่แล้วเพชรตัดได้แปดกิ่งนะเพื่อนๆตัวเจ้าฟิโลเดนดรอนด่างเนี่ยนะครับอ่ะก็จะเป็น อัปเดตล่าสุดเนี่ยจะเป็นกิ่งด่างเนี่ยห้ากิ่งนะครับตอนแรกเนี่ยจะเป็นด่างด่างสี่กิ่งไม่ด่างสี่กิ่งแล้วก็พอต่อมาเพชรลงคลิปอัปเดตล่าสุดคือกิ่งเจ้ากิ่งที่มันไม่ด่างตอนแรกอ่ะมันกลับใจมาด่างครับก็กลายเป็นว่า เพิ่มขึ้นมานะครับกลายเป็นห้ากิ่งแล้วก็ไม่ด่างหนึ่งกิ่งนะครับอ่ะทีนี้ผ่านไปนะครับหนึ่งเดือนให้หลังประมาณหนึ่งเดือนหนึ่งเดือนนิดๆอ่ะเพื่อนๆนะครับเนี่ยเพชรก็มาตัดอีกแล้วนะครับอันนี้ได้ประมาณเจ็ดกิ่งนะครับเพื่อนๆเป็นกิ่งด่างนะครับอ่าหลายคนเลยสอบถามมาว่าเอ๊ะทำไมตัดบ่อยจังกันทำไมตัดบ่อยจังเฮ้ยแล้วทำไมมันแตกกิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเหรอสำหรับเพชรแล้วมันเป็นวิธีที่ไม่ได้ยากนะเพื่อนๆนะครับไม่ได้มีเทคนิคอะไรเลยเพื่อนๆนะครับเพชรเนี่ยก็จะเน้นวิธีตัดเนี่ยเหมือนที่เพชรบอกลงคลิปไว้คลิปหนึ่งบอกว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้เจ้าฟิโลเดนดรอนด่างเนี่ยนะครับมันแตกกิ่งเร็วเนี่ยต้องตัดใจครับตัดใจอย่าไปห่วงสวยมันครับถ้าอยากได้จำนวนเยอะๆอยากได้ต้นใหม่เยอะๆหรือว่าอยากได้กิ่งใหม่ที่ออกมาด่างเยอะๆเนี่ยเราต้องตัดใจตัดตัดมันแต่มันก็มีเทคนิคน้อยๆนะเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆที่จะทำให้ หลังจากที่เราตัดแล้วต้นแม่ของเขาเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะแตกกิ่งใหม่ได้เร็วมากๆเลยนะเพื่อนๆนะครับอ่ะภายในหนึ่งสัปดาห์เขาก็เริ่มฟื้นแล้วครับแล้วก็เริ่มที่จะแตกกิ่งใหม่ได้แล้วนะครับอ่ะเพื่อนๆดูอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันออกมาไม่ค่อยสวยอันนี้เผือกเผือกทั้งกิ่งเลยนะกิ่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นกิ่งที่เพชรชี้เนี่ยนะครับแล้วอันนี้ก็มีครับมีบ้างแหละเผือกบ้างเขียวบ้างนะครับอ่าแล้วก็ด่างบ้างแต่ตรงนี้มันก็มีแซมนะครับตรงโคนเนี่ยมันมีเขียวนะถึงไอ้กิ่งเผือกเนี่ยมันจะเผือกทั้งกิ่งนะแต่ตรงโคนเนี่ยนะครับมันจะมีเขียวเขียวแซมอยู่ก็เรายังมีโอกาสที่จะเอาไปชำต่อให้มันเกิดรากนะครับแล้วก็มันจะมีอีกประมาณ สี่ห้า กิ่งอ่ะเพื่อนๆอีก สี่ห้า กิ่งเนี่ยจะเป็นด่างด่างเลยครับอ่าออกมาก็จะเนี่ยจะประมาณนี้นะครับด่างสวยเลยเพื่อนๆเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็จะมีกิ่งหนึ่งนะครับกิ่งที่เจ็ดเนี่ยก็เป็นกิ่งใหญ่มากๆนะเพื่อนๆเนี่ย แต่เขียวหมดเลยอันนี้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเพาะชำไว้เพื่อ รอลุ้นด่างอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็ไม่ใช่ใจความสำคัญนะอันนี้ก็คือสิ่งที่เพชรจะมาแนะนำนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยตัดกิ่งนะครับอันนี้นะ นะครับ อ่า จะได้ภาพสวยๆหน่อยนึงต้องแอคท่าหน่อยนึงฮะ นะครับ อ่าจุดสำคัญเดี๋ยวเพชรได้ดูนะครับเพชรได้ดูต้นแม่อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นหน้าอันหล่อเหลาของเพชรนะอย่าเสียใจนะครับเพื่อนๆอ่า โอ้ย ถ้ากล้องกล้องเอียงกล้องเฉียงอะไรอย่างเงี้ยเพชรก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆพอดีไม่เห็นนะเออนะครับก็เห็นแค่ต้นไม้ก็แล้วกันเพราะเราไม่ได้โฟกัสคนนะครับเราโฟกัสต้นไม้นะครับอ่าแล้วก็เพชรจะพยายาม ขยับเข้าใกล้นิดหนึ่งเพราะมีเพื่อนเพื่อนก็คอมเมนต์ว่า เพชรอยู่ไกลเกินไม่ได้ยินเสียงเลย อันนี้ก็จะเป็นต้นแม่ของเขานะเพื่อนๆนะครับต้นแม่เพชรจะไม่เน้นสวยนะเพื่อนๆก็คือเขามีหน้าที่ผลิตลูกครับดังนั้นแต่ในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าให้เขาผลิตลูกอย่างเดียวโดยเราไม่ดูแลไม่สนใจเขาเลยนะอันนี้คือแรกตัดครับเราก็เพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่ามันไม่สวยก็กิ่งทั้งหมดเมื่อกี้เจ็ดกิ่งอ่ะที่เพชรแยกไปครับมาจากต้นนี้นะเป็นพุ่มเลยตอนแรกหนึ่งเดือนให้หลังเนี่ยนะครับอ่ะแต่มันก็มีอยู่ข้อแม้อยู่ว่าเหมือน คิดง่ายๆหลักการง่ายๆนะเพื่อนๆเหมือนกับแม่คนคนที่ตั้งท้องอะครับอ่านั่นหมายความว่าถ้าเขาตอนที่เขาดูแลเขาอุ้มท้องอยู่ใช่ไหมเขาก็ต้องต้องบำรุงตัวเองนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์พอหลังจากที่เขา คลอดลูกแล้วร่างกายก็โทรมครับต้นไม้ก็เหมือนกันครับอ่าดังนั้นเจ้าเนี่ยในระหว่างที่ว่ามันงอกกิ่งแต่งกิ่งสาขาเราก็บำรุงไปเรื่อยครับสัปดาห์ละครั้งสัปดาห์ละครั้งใส่ปุ๋ยหมักอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ส่วนที่จะมีความพิถีพิถันที่สุดนะเพื่อนๆนะครับพอหลังจากที่เราตัดกิ่งออกแล้วนะอ่าเพื่อนๆก็พยายามอันนี้อาจจะใครอาจจะเด็ดใบเขียวออกบ้างอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเพชรก็ออกบ้างเหมือนกันนะเพื่อที่จะให้กระตุ้นให้ โอ้ยกิ่งนี้เพชรทำไปโดนโอ้โห อ๋อนะครับมือไปโดนเมื่อกี้เพื่อนๆอันนี้ไม่ใช่ว่าเพชรเด็ดออกมานะเนื่องจากมันหักอยู่แล้วมันเมื่อกี้ที่ดึงดังโป๊ะเนี่ยมันติดอยู่นิดนึงนะครับเพื่อนๆจริงๆอะกิ่งมันหักอยู่แล้วอันเนี้ย เสียดายนะครับก็ด่างสวยเลยนะไปปักแจกันดีกว่า <laughs> นะครับอ่าต่อต่อต่อนะครับอ่าทีนี้พอหลังจากที่ เราตัดกิ่งออกไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆเราก็ควรบำรุงเขาด้วยนะครับอ่านั่นหมายความว่าเนี่ยถ้าเพชรแดดแรกตัดใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวเพชรจะเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะเพื่อให้แผลเนี่ยเขาเนี่ยสมานนิดนึงเพื่อนๆเพชรจะทาปูนแดงทุกครั้งเหมือนที่คลิปที่แล้วที่เพชรแนะนำนั่นแหละนะครับอ่าทาปูนแดงแล้วก็ไว้เขาเนี่ยในที่ร่มหน่อยนึงอย่าให้โดนฝนเพื่อที่จะให้แผลเขาแห้งแล้วก็สมานอ่านะครับเดี๋ยวพอตอนเย็นเนี่ยเพชรก็จัดการเลยเพื่อนๆนะครับเราจะหาปุ๋ยอ่าคือต้องบำรุงเขาอะครับอ่าพอเขาบำรุงเขาเติบโตเขาแข็งแรงดีแล้วเขาก็จะมีลูกมีแต่กิ่งก้านสาขาให้เราเร็วขึ้นนะครับอ่าวิธีของเพชรเนี่ยเพชรจะใช้ พอหลังจากเราตัดแล้วก็รอให้แผลเขาสมานสมานแล้วนะโทษทีนะเพื่อนๆสมานว่าสมานเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็ใส่พวกเพชรจะใส่พวกปุ๋ยหมักเพื่อนๆอ่านะครับส่วนมากของเพชรเนี่ยปุ๋ยหมักของเพชรจะเป็นพวกแกลบ นะครับอ่าแกลบหมักนะครับที่บอกไปว่าแกลบหมักแกลบดิบแกลบดำนะครับแล้วก็มูลวัวผสมกันแล้วก็โรยรอบๆโคนเลยเพื่อนๆนะครับแล้วก็บางทีเนี่ยแกลบมันอาจจะเก่าบ้างอะไรบ้างเพชรก็ใช้วิธีใส่มูลวัวอีกนิดนึงเพื่อนๆมูลวัวที่เราซื้อตามร้านต้นไม้ทั่วไปนี่แหละนะครับอ่าใส่เพิ่มสมทบเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับอ่าช่วงนี้ถ้าใครมีออสโมหรือว่าเทอร์โมโคสหรือว่าอาจจะเป็นสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับอ่าสามารถที่จะใส่ได้เลยเพื่อนเพื่อนอัดเต็มที่เลยครับอ่าต้นที่เขากำลังที่เขาเพิ่งโดนตัดไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะรีบดูดสารอาหารครับเพื่อนๆดูดสารอาหารแล้วก็จะเริ่มแตกกิ่งนะครับแตกก้านอ่าให้เราได้ตัดเอาไปชำต่อครับเหมือนเป็นเนี่ยอันนี้จริงๆแล้วเป็นเทคนิควิธีง่ายๆครับเพื่อนๆถ้าสมมุติว่าเราใช้งานเขาหนักเนี่ยเราก็ต้องบำรุงเขาหน่อยบางคนเนี่ยตัดอย่างเดียวเลยแล้วนั่งคอยว่าเอ๊ะทำไมมันออกกิ่งช้าจังนะทำไมป่านนี้แล้วยังไม่ออกอีกอะไรประมาณนี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็ช่วยไม่ได้เนาะเพราะคุณเนี่ยใช้งานเขาเยอะคุณก็ต้องดูแลบำรุงเขาหน่อยนึงถ้าเขาบำรุงแล้วถ้าบำรุงแล้วเขาสมบูรณ์เนี่ยเขาก็พร้อมที่จะให้ผลผลิตนะครับกับคุณได้อีกเยอะๆแล้วอาจจะเพิ่มเป็นเท่าทวีคูณเลยนะครับเนี่ยจากต้นนึงเห็นไหมของเพชรเนี่ยคราวที่แล้วอ่ะ ได้แปดกิ่งก็จริงนะเพื่อนๆแต่เพชรอ่ะเลี้ยงไปประมาณอีกหนึ่งเดือนให้หลังเนี่ยนะครับเพื่อนๆเขาก็โตขึ้นมาอีกนะจากที่เป็นลูกของเขาอ่ะเพชรก็ตัดออกมาตอนนี้แยกออกมาได้อีกสองกิ่งแล้วจากแปดกิ่งก็ได้เป็นสิบกิ่งแล้วเพื่อนๆนั่นหมายความว่าเขาสามารถที่จะเติบโตได้เร็วมากนะแต่ขึ้นอยู่กับการดูแลแล้วก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงของเราเออถ้าสมมุติว่าเราดูแลบำรุงเขาดีเนี่ยเขาก็จะให้ผลตอบแทนของเราดีเหมือนกันนะครับอันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแค่ ขอขึ้นแล้วนะครับอ่า อุ้ย อันนี้ก็ อันนี้บางคนบอกว่าทำไมเสียงเหมือนอัดเลยเพราะว่าเสียงตอนนี้เพชรไม่สบายเพื่อนๆเป็นเสลดนะครับมันก็เลยแบบเสียงอื้ออื้ออึงนิดนึงนะอาจจะได้ยินแบบไม่ชัดบ้างไม่ชัดบ้างอันนี้เพชรก็ขออภัยด้วยนะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคง่ายๆนะเพื่อนๆนะครับถ้าเราตัดถ้าเราแยกหรือว่าถ้าเราทำให้ต้นไม้ของเราทรุดโทรมอ่ะเราก็ต้องบำรุงให้เขานะครับแล้วก็เขาก็จะพร้อมที่จะออกกิ่งก้านสาขาใหม่เนี่ยหลายคนทักมาเลยว่าอะไรแป๊บเดียวเห็นโพสต์ขายอีกแล้วอะไรแป๊บเดียวไหนบอกว่าซื้อ F มาต้นเดียวเพชร F มาต้นเดียวจริงๆเพื่อนๆนะครับแต่ของเพชรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหนึ่งเดือนให้หลังก็ประกาศขายหนึ่งเดือนให้หลังก็ประกาศขายอีกแล้วนะครับเจ้าตัวฟิโลเดนดรอนด่างนี่แหละนะครับเออไม่ได้เรียกง่ายๆว่าหัวกระไดไม่แห้งจริงๆนะครับเพราะเราสนใจเขาดีดูแลเขาดีไม่นานเขาก็ให้กิ่งใหม่อีกเยอะนี่เดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวเพชรจะมาอัปเดตให้ดูนี่เพชรเนี่ยเดี๋ยวจะบำรุงเลยเพื่อนๆอย่างดีเลยเดี๋ยวหนึ่งเดือนให้หลังเดี๋ยวเพชรจะมาอัปเดตให้ดูว่านะครับมันจะแตกกิ่งเยอะแค่ไหนคือเอาง่ายๆเพื่อนๆอย่าเสียดายอย่าเสียใจอย่ารั้งรอครับถ้าอยากได้กิ่งเยอะยิ่งตัดยิ่งแตกบำรุงเยอะๆยิ่งแตกกิ่งดีนะครับแล้วก็โอกาสกิ่งใหม่เนี่ยจะเป็นด่างสวยๆโดนใจเพื่อนๆแน่ๆเพชรรับรองนะครับโอเค คลิปนี้ก็หวังว่าเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะครับอ่าคิดว่าเป็นเทคนิคดีๆสำหรับมือใหม่เนาะนะครับอ่าเอาไปใช้เอาไปพัฒนาเอาไป adapt ได้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมจนจบคลิปยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยถ้าชอบก็กดไลค์ใช่กดแชร์กดติดตามนะครับอ่าเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่าแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะมีคลิปดีๆอะไรต่อไปนั้นก็ฝากติดตามชมด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีขอรับ